สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาที่น้ำตกตาดโตนกันนะคะ ซึ่ง ตอนนี้ก็เป็นช่วงที่ฝนหยุดตกไปแล้วนะคะ แต่ว่าน้ำเยอะมาก ก็หลังจากที่น้ำท่วมชัยภูมิเมื่อเดือนที่แล้วนะคะ น้ำขณะนี้ก็จำนวนเยอะนะคะ แต่ว่าก็ยังอยู่ในระดับที่ปลอดภัย นี่เราได้ยินเสียงน้ำตกนะคะเพราะเรามาถึงตัวน้ำตกแล้ว อันนี้คือ เราเดินมาประมาณ สี่ร้อย เมตรนะคะ จากทางเข้า ก็จะเห็นตัวน้ำตกตาดโตนแบบนี้ค่ะ ตัวถนนหนทางนี้ค่อนข้างดีเลยนะคะ เพราะว่าเขา ค่อนข้างรักษาความปลอดภัยให้ นักท่องเที่ยวได้ดีมากนะคะ นี่ก็เพิ่งเปิดอุทยานแห่งชาติตาดโตนมาไม่ ไม่นานนะคะ น่าจะประมาณกลางเดือนที่แล้ว เนื่องจากสถานการณ์โควิด น้ำเยอะนะคะ แต่สวยค่ะ จริงๆนี้ก็ยังไม่เห็นมีคนเล่นน้ำนะคะ แต่ว่าช่วงเสาร์อาทิตย์นี้เขาบอกว่ามีคนเล่นน้ำเยอะมากค่ะ ตรงนี้ก็อันตรายนะคะ เดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนกันค่ะ นี่ก็เป็นด้านขึ้นมาอีกข้างบนอีกนิดนึงนะคะ ก็จะเป็นลานหิน ตัววิวน้ำใช้ได้เลยนะคะ เมื่อกี้ก็สอบถามพี่เจ้าหน้าที่มานะคะ ว่าน้ำตรงนี้ค่อนข้างเชี่ยวนะคะ ตรงนี้ห้ามลงเล่นนะคะ ก็มีกาดรปภเขาเนี่ยตรงนี้นะคะ ที่เขา จะไม่ให้เราลงนะคะ เพราะตรงนี้จะเป็นส่วนของหน้าผา ยาวไปตรงนี้ประมาณหกสิบเมตรนี่ก็ห้ามลงเล่นนะคะ ตรงหน้าผาแล้วก็ขึ้นไปตรงที่ตรงส่วนของน้ำตกหน้าผาตรงนี้ก็ห้ามเล่นนะคะ ไปประมาณร้อยเมตร ต้องไปเล่นอยู่ตรงนู้นค่ะ ไกลๆตรงนู้นค่ะ ถึงจะเล่นได้นะคะ เสาร์อาทิตย์คนเล่นเยอะมากค่ะ แต่ช่วงนี้น้ำ น้ำหลาก ลานหินนี้น่าจะมานั่งปิกนิกได้ดีเลย สวนเขาก็จัดได้เรียบร้อยสวยงามมากเลยนะคะ มีเจ้าหน้าที่ดูแลตลอด เนี่ยค่ะบริเวณนี้นะคะที่มันค่อนข้างที่จะ น้ำไม่เชี่ยวแล้วนะคะ แล้วก็ตื้นๆนะคะ ก็สามารถลงเล่นแถวๆนี้ได้ แต่ว่าเขาให้ งด แชมพูและสบู่นะคะ เพราะว่าทำให้เกิดสารพิษตกค้างในลำธารได้ ค่ะ ก็ถ้าหากว่า มีเวลามีโอกาสมาชัยภูมินะคะ ก็อย่าลืมแวะที่ตาดโตนนะคะ ห่างจากอำเภอเมืองประมาณ ยี่สิบกว่าโลเท่านั้นเองค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่รับชม